Ruud Gullit เอ้ย Ruud Gullit ร่างใหม่เล่นแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ กุลลิตร่างนี้มากับสไตล์ Deep Lying Forward นะครับ พร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Finishing ทำให้เวลาจบสกอร์นี้จะทำได้ดีขึ้นครับ วิธีการอัพผมก็จะอัพให้ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ แปด สี่ สิบเอ็ด เก้า แปด สี่ booster เป็น Ball Carrying ครับ ค่าพลังก็จะได้สวยๆ สมดุลแบบนี้เลยครับ แถมยังเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วย กุลิตถือว่าเป็นนักเตะที่หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักบอลพิงแล้วจ่ายให้เพื่อนทำประตูก็ทำได้ หรือว่าจะสอดหาช่องขึ้นไปจบเองก็ทำได้ดีเลย แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ การหาช่องของ Ruud Gullit ครับ ชาบี้แทงมาลูกนี้หลุดเดี่ยวได้ดวลแบบนี้ก็ไม่พลาด การจบสกอร์นี้ถือว่าคมพอตัวเลยครับ เล่นได้ทั้งสองเท้าครับ ไม่ว่าซ้ายว่าขวานี่ได้หมดครับ ในส่วนของความเร็วก็ถือว่าไว้ใจได้เลยครับ แม้ว่าอาจจะไม่เร็วจีแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับ การจ่ายบอลนี่ทำได้เยี่ยมเลยครับ ถ้าเทียบกับกองหน้าคนอื่นๆนี่ Ruud Gullit ถือว่าแม่นๆเลยครับผม แล้วมาดูจังหวะการจ่ายบอลของ Ruud Gullit จังหวะนี้ครับ ลาอูกอนซาเลสหาช่องแล้วจิ้มเข้าช่องมาง่ายๆ ลาอูกอนซาเลสก็ไม่พลาด จ่ายบอลดีจบคมแบบนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบทำชิ่งขึ้นไปทำประตูแหละครับ ในส่วนของลูกกลางอากาศก็ถือว่าพอทำได้ครับ แม้ว่าอาจจะไม่ดีเท่าพวก bullet header ครับ แต่ก็พอหม่งได้ครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวบัคนักเตะสารพัดประโยชน์อีกคนนึงครับ Ruud Gullit โดยจะขึ้นมาเป็นศูนย์หน้า deep lying forward เบอร์หนึ่งของเกมได้เลยครับ คะแนนเต็ม สิบ เอาไปเลยครับ เก้าจุดห้า คะแนน